กรมอนามัยเตือนกินไส้กรอกมากเกินไปเสี่ยงโรคอันตรายเรื้อรัง วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย กล่าวว่าไส้กรอกเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบหลักเป็นโปรตีน ไขมัน และน้ำ แต่ยังมีส่วนประกอบของสารอื่นที่ใส่ลงไปในไส้กรอกอีกด้วย เพื่อให้ไส้กรอกมีสีสันน่ารับประทาน ป้องกันการเจริญของเชื้อจุลินทรีย์ และเป็นการยืดอายุการเก็บรักษา ได้แก่ หนึ่ง วัตถุเจือปนอาหาร ถ้าบริโภคต่อครั้งเป็นจำนวนมาก ก็อาจจะทำให้ได้รับสารไนไตรในปริมาณสูงเกินกว่าค่าปลอดภัย ของไนไตรที่กำหนดไว้คือ วัยรุ่น เก้าถึงสิบแปด ปี ไม่ควรเกิน สามจุดหนึ่ง มิลลิกรัม ผู้ใหญ่ตั้งแต่ สิบเก้า ปีขึ้นไป ไม่ควรเกิน สามจุดแปด มิลลิกรัม ซึ่งทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ สอง ไขมัน น้ำมัน ซึ่งช่วยให้ไส้กรอกมีลักษณะนุ่ม ชุ่มฉ่ำ มีเนื้อสัมผัสและรสชาติดี โดยไส้กรอกจัดเป็นอาหารที่มีปริมาณไขมันอิ่มตัวสูง หากทอดหนึ่งชิ้น เทียบเท่ากับน้ำมัน สาม ช้อนชา และถ้ากินเป็นจำนวนมากติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน อาจเสี่ยงต่อโรคอ้วน ภาวะคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือด โรคไม่ติดต่อเรื้อรังตามมาได้ สาม เกลือโซเดียม ปริมาณเกลือที่เติมนั้น แล้วแต่ชนิดของไส้กรอก โดยส่วนใหญ่ไส้กรอกหมูหนึ่งชิ้น มีโซเดียมประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม เทียบเท่ากับเกลือประมาณ หนึ่งส่วนห้า ช้อนชา ตามปกติแล้ว ร่างกายจะได้รับโซเดียมที่มีอยู่ตามธรรมชาติของอาหารชนิดนั้นๆด้วย ซึ่งในหนึ่งวันไม่ควรบริโภคโซเดียมเกิน สองพัน มิลลิกรัม การบริโภคโซเดียมมากเกินไป จะเพิ่มความเสี่ยงภาวะความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคไตเรื้อรังได้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ